นี่เราก็เดินทางกันมาไกลมากแล้ว อีกแค่ 20 กิโลเมตร ก็จะถึงที่หมายกันแล้วนะคะ เวลาก็เหลืออีกประมาณ 40 นาที ที่ผู้รับผิดชอบนัดหมายให้รายงานตัว และรับประทานอาหารร่วมกัน โอ้ นั่นมันสกายวอล์กนี่นา สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่เพิ่งเปิดให้บริการนี่ จะเอายังไงดี จะจอดรถลงไปถ่ายรูปก่อนดีไหมนะ เพราะมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องแวะถ่ายรูปส่งให้เพื่อนๆได้ชมความสวยของทิวทัศน์ที่เราได้มาเห็นดีกว่า แล้วค่อยเดินทางต่อ ถึงไปช้ากว่าเวลานัดหมายแค่ 10-20 นาที ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อาหารกลางวันก็คงไม่หมดหรอก เพราะทางโรงแรมก็ต้องเตรียมไว้ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้ทานอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่ลงเวลาร่วมกิจกรรมให้ ผู้รับผิดชอบโครงการก็ไม่มีสิทธิ์เบิกในส่วนของเราได้เหมือนกัน ยังไงเขาก็ต้องรอเราอยู่แล้ว หรือจะเลือกเดินทางไปให้ทันเวลานัดหมายก่อน แล้วค่อยกลับมาถ่ายรูปวันที่เดินทางกลับก็ได้ เพราะการที่ต้องให้ผู้ร่วมกิจกรรมคนอื่นรอเราก็คงจะดูไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าท่านเลือกแวะถ่ายรูป ให้เลือกสีส้ม พร้อมจ่ายค่าเข้าชม 20 บาท ถ้าท่านเลือกไม่แวะถ่ายรูป ให้คลิกสีฟ้า และเดินทางเพื่อรายงานตัวต่อไป